สวัสดีค่ะ ยามเช้าต้องกาแฟใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ดีว่ากาแฟอะไรนะที่ทำให้เราหุ่นสวยทำให้เราผิวสวยนะคะ วันนี้เราก็เลยนำเสนอนะคะเป็นกาแฟโปรเอสนะคะ กาแฟโปรเอสเราใส่อะไรบ้าง เราใส่ถั่วขาว ใส่กระบองเพชร ใส่ผงพุน ใส่ผงทับทิม ใส่ เอ่ออะไรนะผิวส้มแขกนะคะ ใส่อินูลีน แล้วเราก็จงใจสร้างมาก เพราะครีมเทียมที่เราใส่ เราใส่เป็นมะพร้าวนะคะ ผงกาแฟนะคะ เราเอามาจากประเทศสวิต เพราะฉะนั้นคุณจะได้กาแฟถ้วยนี้แบบอย่างน่ากินมากนะคะ รสชาติขมๆ หวานๆ มันๆ นะคะ กินไปอร่อยไป หุ่นสวยด้วยนะคะ เออ อินูลีนคืออะไรทุกคนคำถามเดียวคำถามเดียว เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใส่นะคะ อินูลีนคือตัวที่จะเป็นเจลไปเคลือบที่กระเพาะเรานะคะ เพื่อเวลาคุณกินขนมเค้ก ขนมหวาน ลูกตาล ขนุน อะไรก็แล้วแต่ที่มันหวานจัดนะคะ คนที่เป็นเบาหวานกินไม่ได้ถูกไหม แต่วันนี้คุณโคตรโชคดีที่คุณกินกาแฟตัวนี้เข้าไป มันจะเป็นเจล กินของหวานเข้ามาเหรอ มีน้ำตาลเข้ามาเหรอ จับไว้ครับ ไม่ให้ไปออกฤทธิ์ออกเดชในร่างกายเรา ไม่ให้ไปแปรสภาพเป็นไขมัน เอาออกทางอุจจาระปัสสาวะซะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้กินกาแฟตัวนี้คุณโคตรโชคดี คนที่เป็นเบาหวานกินได้ โอเคเนาะ แล้วนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เราใส่เป็นซูคราโรสแทน คุณนะคะ ถ้าคิดจะกินกาแฟ อย่ากินแบบ เฮ้ย อะไรก็ได้ กาแฟอะไรก็ได้นะคะ ใส่ครีม ใส่น้ำตาล คุณอ้วนแน่นอน เบาหวานถามหาคุณแน่นอน เพราะบางคนติดกาแฟมาก วันหนึ่งกินสามแก้ว สี่แก้ว ยิ่งเป็นกาแฟอะไรอะ ชาไข่มุกอะไรแบบนั้นนะคะ อ้วนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เออ แล้วก็ไข่มุกก็ทำมาจากแป้งถูกไหมอืม อ้วนชัดๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินก็กินแบบนี้ไป โอเคไหม ถ้าเกิดทางที่ดี ถ้าสมมติแนะนำนะคะ คุณชงกาแฟ เอ่อ เข้มข้นนิดนึง อยากกินเป็นกาแฟเย็น คุณก็เอาน้ำแข็งมาใส่ อยากผง เอ่อ อยากจะใส่เป็นเม็ดบุก คุณก็ไป ไปซื้อผงบุกที่เป็น อยู่นี้ก็ทำเป็นเม็ดแล้วนะ ช่วยให้ลดน้ำหนักได้ นะคะ ดัดแปลงซะ จะได้ไม่อ้วนเนาะ อ่ะ ใครสนใจแล้ว ทักมาค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่น สามกล่อง หนึ่งพัน บาท โอเคนะ ไปแล้วจ้ะ รับตัวแทนด้วยนะคะ